ไปดูข่าวที่ เดี๋ยวใช้คำว่าอะไรดี
ข่าวเต้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องบอกว่าข่าวตลกวันนี้
เอออ่ะดูข่าวข่าวตลกวันนี้
เออ
อืม
จากดอนบารอน
เออ
เดอะซันแห่งสเปน
ครับ
เออ ครับคือสาเหตุที่เราต้องหยิบยกมาคือเรากลัวว่าจะไปเห็นที่สื่ออื่น
อ่า
แล้ว
ครับ
เราก็เลยบอกเลย
พูดง่ายว่า พูดง่ายว่าเดี๋ยวหลงเชื่อ
เออเดี๋ยวจะแตกตื่น
ชิงตัดหน้ารายงานก่อนเลย
คือ
เออ
ว่า
คือตัดหน้าปัดก่อนเลย
ต้นฉบับเนี่ยคือดอนบารอน
เออ
ลูกพี่ของเดอะซัน
ครับ
คือถ้าดอนบารอนอายุสิบหกปี
อ่า
นะเป็นเด็กชายนะครับอ่ะขออภัยถ้าเดอะซันอายุสิบหกปีคือเป็นเด็กหนุ่มเป็นหลาน
อืม เออ
ครับ
นะดอนบารอนน่าจะอายุประมาณหก หกสิบจะเจ็ดสิบแล้วจะเป็นปู่แล้ว
มีความจินตนาการมากกว่าสามเท่า
อ่า
ถูกต้องนะครับรายงานแบบนี้เลย
เออ
บอกว่า ฟลอเรนติโนเปเรสประธานสโมสรเรอัลมาดริดนะครับเตรียมพิจารณาล่าตัวแทมมี่อับราฮัมของเชลซี
บอกเลยเตรียมหากล้องหน้าใหม่กูบอกเลย
<laughs>
เตรียมหากล้องหน้าใหม่
อ่ะยังไง
เห็นข่าวนี้แล้วขำผมไม่ได้ผมผมกำลังพูดถึงในมุมที่ว่าในอนาคตข้างหน้า
เฮ้ย
สอง สาม สี่ ปีอะ
อืม
ถ้าฟอร์มดีต่อเนื่องโอกาสที่มาดริดจะสนใจจริงๆก็
เป็นไปได้
อ่ามันมันไม่
มี
ใช่
แน่
แต่ที่ผมขำคือดอนบารอน มึงรีบเล่นเกินไปไหน
<laughs> จะพูดคำเดียวกัน
ซัมเมอร์หน้าอะสมมติซัมเมอร์หน้ายื่นมาคุณขายเท่าไหร่ไอ้แบบตั้งราคาเท่าไหร่
มันเร็วไป
ยังต่ำ
โอ้มันยังเร็วไป
ตั้งไม่ได้ด้วย
ตั้งไม่ได้มันยังเร็วไปถูกไหมผมก็งง ดอนบารอนมันคิดอะไรของมันวะ
มันก็ขายได้ไง
ไม่เป็นไรถือว่าทำให้เราขำดี